สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นและท่านผู้ชม Hotel Sierra One Alpha Bravo สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่าย พื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงเวลา 17 นาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ข่าวสารอันเป็นประโยชน์และทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่นประจำ วันอังคารที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2556 ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์บริเวณตลิ่งชันพร้อมกับความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นในความถี่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับเราได้นำสาระน่ารู้กลับมาฝากกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในวันนี้จะคุยถึงเรื่อง ราชกิจจานุเบกษาหนังสือข่าว ราชการ ฉบับแรกของ กรุงสยาม อันดับแรกเลยครับเราก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับตาม พจนานุกรม ว่าราชกิจจานุเบกษาคืออะไร คือหนังสือที่รวบรวม คำประกาศต่างๆของทางราชการ ซึ่งเป็นเอกสารครับหลัก ในการ ที่จะแจ้ง ประกาศของกฎหมายก็ดี คำสั่งของทางราชการเพื่อให้ประชาชน นะครับและก็ ดำเนินการต่างๆตลอดจนถึง ปัจจุบันครับก็มี ประกาศของสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ในความดูแลของสำนักนายกรัฐมนตรีครับเป็นผู้จัดพิมพ์เผยแพร่กัน ตอนนี้ เราก็รู้ส่วนหนึ่งแล้ว ครับถ้าหนังสือคำว่า ราชกิจจานุเบกษาเนี่ย เป็นหนังสือที่ถ้าแปลออกมาครับตามโบราณเขาบอกว่าเพ่งดูราชกิจ เป็นรูปพระมหา มังกุฎก็คือของรอสี่นะครับและก็ฉัตรกระนาบเลยทีเดียวสองข้าง ช้างดวงใหญ่ ตีในเส้นดำกำกับครับในหนังสือเนี่ยที่นำหน้าเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ว่าราชกิจจานุเบกษา อันนี้นะครับอยู่เบื้องบนบรรทัดทุกฉบับเลยทีเดียว แล้วก็สมัยก่อนครับสมัยรัชกาลที่4เนี่ยแจกผู้คนต่างๆเลยทีเดียว คนที่อยากจะรู้คนที่ใฝ่รู้ที่อ่านหนังสือออกครับ ก็แจกทุกเดือนทุกรายปักบ้าง ตั้งแต่เดือน5ปีมะเมีย เป็นปีที่8ของรัชกาล ที่4สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับตั้งแต่ตอนนั้นเลยทีเดียว เป็นหนังสือเก่าแก่มาก ประกาศเรื่องที่ออกหนังสือของราชกิจจาฉบับแรกครับ ฉบับแรกเมื่อวันจันทร์ที่5ขึ้น1ค่ำ ปีมะเมีย พุทธศักราช 2401 ตอนนั้นยังเป็นครับนพศกอยู่นะแสดงให้เห็นถึงเหตุผลครับ มีความสำคัญที่ทำไมจะต้องออกราชกิจจานุเบกษา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้จัดพิมพ์หนังสือข่าวเนี่ยครับเพื่อที่จะแจ้งข่าวทางราชการประชาชน เมื่อสมัยก่อนเนี่ย การแจ้งข่าวสารต่างๆเนี่ยครับยังไม่มีระเบียบแบบแผนต่างๆเพราะว่า พื้นที่ต่างๆเนี่ย ของประเทศไทย กว้างใหญ่ไพศาลเลยทีเดียวครับ ซึ่ง การติดต่อสื่อสารการคมนาคมต่างๆเนี่ยก็ยัง ไม่มีก็ต้องใช้คน นะครับเป็นการประกาศตีฆ้องร้องป่าว เพื่อแจ้งให้ประชาชนได้ทราบได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างอะไรต่างๆนะครับขึ้นแผนที่รอสีด้วยแล้วกัน นะครับก็เอา มีนะครับจะเป็นพ่อค้าประชาชนข้าบดีเนี่ยนะครับที่ทำ กับราชการเนี่ยเขา ก็เอารัดเอาเปรียบประชาชนโดยเฉพาะเรื่องพิกัด อัตราภาษีมักจะปกปิดนะครับไม่แจ้งข้อเท็จจริงเลยทีเดียวครับเพราะไม่แจ้งข้อเท็จจริงเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ย จะต้องเสียภาษีในอัตราสูงโดยไม่จำเป็นแล้วก็ถูก เจ้าภาษีเนี่ยครับนายอากรเนี่ยหลอกลวงเอาทรัพย์สินเงินทองต่างๆเมื่อล้นเกล้ารัชกาลที่4ครับท่านก็รู้แล้วก็เห็นว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้เนี่ยจะต้องทำเป็นหนังสือและเป็นกิจจลักษณะแล้วนะครับ ที่จะออก ราชกิจจานุเบกษาขึ้นมาแจ้งข่าวให้ประชาชนทราบเพราะว่าทั้งข้าราชสำนักทั้งในตัวพระนครก็ดี ในทั่วราชอาณาจักรก็ดีถือเป็นหนังสือราชการฉบับแรกเลยครับที่ออกมาแล้วออกมาต่อเนื่องเลยนะอาจจะหยุดพักไปบ้างอะไรบ้างเป็นตอนๆตอนนี้เราก็ต้องมาคุยครับว่า สมัยโบราณ การติดต่อสื่อสารเนี่ย ยัง ไม่ทันสมัยเหมือนปัจจุบันนี้ โทรศัพท์ก็ยังไม่มี จดหมายก็ยังไม่มีด้วยในสมัยนู้นนะครับต้องใส่กระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ให้ม้านะครับวิ่งไปหรือพลเดินสารเดินสมัยนู้นแล้วกว่าจะถึงเนี่ย บางรายก็ไม่ถึงครับเสือคาบไปกินซะก่อนก็มีเสียชีวิตระหว่างทางก็มี วิทยุสื่อสารไม่มีวิทยุกระจายเสียงโทรทัศน์ต่างๆครับยังไม่มีอะไรเลยทีเดียว ฉะนั้น ทำยังไงอ่ะประชาชนจะรู้ได้ ว่ามีข่าวสารต่างๆจากราชการเพื่อจะแจ้งประชาชนเพราะว่าถ้าทางราชการด้วยกันไม่มีปัญหาหรอกเขามีพลเดินสารได้ตอนนี้ ประชาชนจะทราบได้ยังไง ก็มีทางเดียวแหละครับ ใช้คำว่าตีฆ้องร้องป่าว ที่มาของตีฆ้องร้องป่าวเนี่ยคนโบราณเนี่ยเราคงจะได้ยินครับว่าตีฆ้องร้องป่าว ยกตัวอย่างนะครับเท่าที่ตัวอย่างที่ทุกท่านเนี่ยคงจะเห็นแล้วในภาพยนตร์ไทยโบราณเขาจะร้องนะครับตีฆ้องไปมอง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  กระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ย มีพระบรมราชโองการ จากพระเจ้าอยู่หัวให้ทำนู่นให้ทำนี่หรือหน่วยราชการต่างๆเนี่ยครับอันเนี้ย สมัยโบราณเขาใช้แบบนี้ ถึงได้ว่าบางทีก็ได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งแล้วเจ้าหน้าที่มันจะไปทั่วทุกแต่อันไหนธุรกันถิ่นธุรกันดารก็จริง สิ่งที่มีโจรผู้ร้ายจริงเขาก็เข้าไม่ถึงหรอก เขาก็เอาแค่ที่ได้แต่นี้ประชาชนก็เสียโอกาสไงครับ ก็เลยจำเป็นที่ว่าจะต้องออกราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อเป็นบรรทัดฐานที่มาตรฐานที่เดียวแม้แต่ข้าราชการต่างๆเนี่ย เขาก็ได้รู้ แล้วเราจะค้นเมื่อไหร่มันมีประวัติมันมีอะไรต่างๆอยู่นะครับว่าระเบียบปฏิบัติอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้รู้เหมือนกันหมด แล้วเมื่อถึงประชาชนประชาชนก็ได้อ่านจะได้รู้เลยครับได้รู้เท่ากัน ทั้งข้าราชการก็ได้รู้ว่าระเบียบปฏิบัติเป็นอย่างไรประชาชนก็รู้ว่า ข้อปฏิบัติทางราชการเป็นอะไรคือไม่มีการเอารัดเอาเปรียบกันไม่ได้เลยครับอันนี้ก็เป็นที่มาของส่วนหนึ่ง และเราจะได้รู้ครับว่า คำว่าตีฆ้องร้องป่าวเนี่ยมันมาจากไหน สมัยโบราณตั้งแต่ยุคสุโขทัยยุคไหนตอนไหนแล้วครับตั้งแต่เริ่มเข้าใช้กันแบบนี้ ทุกประเทศก็ใช้แบบนี้มาก่อนแล้วก็วิวัฒนาการก็ค่อยๆ ปรับปรุง ขั้นตอนในการสื่อสารกับประชาชนมากยิ่งขึ้น เราได้รู้แล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย ในสมัยอดีตเนี่ยนะครับทางราชการจะติดต่อเนี่ยเขาจะใช้ กรมเป็นหน้าที่โดยตรงครับของกรม พระสุรัสวดี ก็คือปัจจุบันก็คือสัสดีเนี่ยแหละครับสัสดีเพราะอะไรสัสดีก็คือตอนหลังก็ใช้ทหารนะครับเป็นดูแลเรื่องสัสดีต่างๆสัสดีอำเภอสัสดีจังหวัด คือทำหน้าที่ครับ สัสดีเนี่ยจะต้องรวบรวมข้อมูลต่างๆของบุคคลชายทุกคน จะต้องเป็นทหารนะครับต้องรับใช้ชาติก็เลยให้กรม สุรัสวดีแทนปัจจุบันก็คือสัสดีอำเภอครับทุกอำเภอทุกจังหวัดต่างๆทำหน้าที่ควบคุมดูแลชาย แท้ๆทุกคน ที่จะต้องเป็นทหารเนี่ยนะครับคุณบัญชีเขาเรียกว่าสมัยก่อนยังมีไพร่นะ มีทาสอยู่รับผิดชอบในการเกณฑ์ครับไพร่พลต่างๆครับเข้ากองทัพ เมื่อ ต้องการกำลังพลในการทำสงคราม อันนี้แหละครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ นะครับยังมีอยู่ทหารกองเกินทหารกองหนุนอะไรต่างนี่แหละครับขึ้นอยู่ในกรมสุรัสวดีในสมัยก่อนเราก็รู้อีกเรื่องแล้ว อันนี้แหละครับจะต้อง มีการตีฆ้องร้องป่าวไปโดยทั่วไปต่างๆเพื่อให้เข้าถึงเพราะว่าถ้าเกิดไม่ถึงข้อมูล ไม่ถึงก็มีการผิดพลาดใช่ไหมครับผิดพลาดงานต่างๆก็เสีย อันนี้แหละครับอีกเหตุผลหนึ่งครับ และการที่สี่ท่าน ได้เห็นนะครับชาวต่างประเทศ ตั้งลงหนังสือพิมพ์ขึ้นมานะครับคือบางกอก บางกอกรีคอร์เดอร์ครับของหมอบัตเลนะครับทำลงหนังสือพิมพ์ขึ้นมาเลยทีเดียว อันนี้ครับเอาขึ้นลงหนังสือพิมพ์ด้วยจะได้รู้นะครับว่าอันนึงเนี่ย จะทำให้เกิดคนไทยเนี่ยครับจะได้เกิดความรู้คนที่อ่านเป็นเนี่ยจะได้รู้เท่าทันข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ย ก็เพราะหมอบัตเลต่างๆข้อมูลต่างๆจะได้ไม่ขัด อะไรครับคลาดเคลื่อน ท่านก็เห็นด้วย อันนี้นะครับก็เลยทำให้เกิด เอกสารต่างๆหนังสือต่างๆขึ้นมาอันนี้เป็นของทางเอกชนเขาเป็นคนทำขึ้นมา แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับที่รัชกาลที่ 4ท่านก็มองเห็นคุณประโยชน์มากมายทีเดียวครับเพราะว่าถ้าหนังสือออกไปเนี่ยภาคประชาชนเนี่ย ก็จะต้องอ่าน นะครับแล้วแพร่กระจายไปทั้งประเทศเลยทีเดียวจะได้นำเสนอข่าวสารของทางราชการฝากไปในหนังสือพิมพ์ได้โดยให้ขุนนางนะครับราชสำนักต่างๆประชาชนนะครับรวมชาวไทยจะได้มีความเข้าใจถึงประโยชน์ของหนังสือพิมพ์ ตอนนี้ส่วน ราชกิจจาครับหนังสือแรกของสยามเราเนี่ย รัชกาลที่ 4เหมือนกันครับท่านก็ให้ความสำคัญในการเผยแพร่หนังสือทางราชการขึ้นมา ก็ ให้ขุนนางข้าราชการทางสำนักต่างๆเนี่ยนะครับที่มีความรู้ต่างๆเนี่ยรู้เรื่อง แล้วก็จะได้ไม่เอารัดเอาเปรียบแล้วข้าราชการต่างๆจะไม่มีการทุจริตกันเพราะทุจริตต่างๆเนี่ย กฎระเบียบข้อบังคับมันก็ออกมาแล้วชาวบ้านก็รู้แล้วนะครับจะได้ช่วยกันดูเป็นหูเป็นตาเหมือนกัน ส่วนภาษาสันสกฤตนะครับก็แปลว่าหนังสือที่เป็นเพ่งดูราชกิจ ซึ่งออกเมื่อ วันจันทร์ที่ 15 มีนาคม 2401 นะครับเป็นหนังสือข่าวสารของทางราชการชุดแรกเลยทีเดียว ซึ่งรูปร่างหน้าตาของเขาครับก็เป็นเล่มๆนะครับซึ่งใช้กระดาษทำไม่ได้ใหญ่โตแล้วครับแต่ข้างหน้าเนี่ยตามที่บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นมหามงกุฎแล้วก็ฉัตรกระนาบสองข้างเป็นตราประจำพระองค์ของ รัชกาลที่ 4 นั่นเอง ด้านล่างครับก็มีข้อความเขียนประกาศต่างๆไปลักษณะราชกิจจาเนี่ยนะครับจะออกเรื่อยๆครับทีละ เล่มละเล่มแต่ก็ออกประมาณสัก15 วัน ออกมาก็15 วันออกครั้งแล้วก็ค่อยทยอยออกมาตามแต่ โอกาสต่างๆซึ่งถือว่าเป็น ครับการสะดวกเลยครับแล้วแต่สะดวกอะว่าพร้อมที่จะออกเมื่อไหร่ก็ออก แต่ออกก็ได้สักระยะหนึ่งนะครับ เล่มสุดท้ายออกเมื่อเล่มสุดท้ายในสมัยรัชกาลที่ 4ครับออกเมื่อวันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2402 ครับก็จะต้องซบเซาไปพักหนึ่งทีเดียว เพราะว่าหนังสืออันนี้ จัดพิมพ์นะครับในโรงพิมพ์ของ ของทางราชการเองครับชื่อโรงพิมพ์หลวงแห่งแรกเนี่ยอยู่ในพระบรมราชวังครับตั้งโรงพิมพ์ชื่อ อักษรพิมพกา ในพระบรมราชวังเลยครับอันนี้ดูครับดูว่าเก่าขนาดไหน เอกสารต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะเก่ามากนะครับเป็นหนังสือของทางราชการซึ่งพิมพ์ นะครับราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเป็นเล่มใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นพระนิพนธ์นะครับของรัชกาลที่ 4ระยะเวลาออกไม่นานหรอก สักพักก็ต้องยุติออกไป ก็ได้สักปีเศษๆเท่านั้นครับแต่นี่เป็น ยุคแรกเลยทีเดียวเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนเนื้อหาต่างๆครับในการออกมาเนี่ยส่วนใหญ่ครับจะเป็นเรื่องต่างๆที่น่าสนใจ เพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งข้าราชการบ้าง การดำรงตำแหน่งต่างๆบ้างการค้าขายกับต่างประเทศแม้แต่การเก็บภาษีต่างๆครับจะเป็นน้ำตาลทรายสุราหรือประพาสหัวเมืองหรือข่าวประสูตินะครับของทั้งประสูติและก็สิ้นพระชนของเจ้านายทุกๆพระองค์อยู่ใน นี่หมดเลยครับหนังสือราชกิจจาเลยทีเดียวรวมถึงพระสงฆ์เนี่ยจะมีการแต่งตั้งสมณศักดิ์ หรือมีเหตุต่างๆนะครับที่จะต้อง แจ้งไปยังที่ต่างๆแม้แต่เรือสินค้าต่างประเทศที่เข้ามาติดต่อสยามจะต้องบันทึกไว้หมดเลยทีเดียว รวมถึง สภาพดินฟ้าอากาศภูมิอากาศต่างๆแม้แต่การเกิดสุริยะประคาต่างๆนะครับหรือเหตุการณ์ภัยธรรมชาติ แม้แต่ถึงกระทั่ง นะครับเกิด ปีละกาโรคหาก็บันทึกไว้หมดเลยแล้วครับว่าตายที่ไหนเอาศพไปยังไงอะไรต่างๆนี่ก็บันทึกไว้เป็นหนังสือรวบรวมเลยทีเดียวครับก็ลงไว้ ราชกิจจาเหมือนกัน นะครับแล้วก็มีประกาศต่างๆเนี่ยนะครับให้ราษฎรต่างๆเนี่ย ได้ รู้กันเกี่ยวกับเรื่องอัตรานะครับกำหนด ผูกบี้นะครับผูกอะไรครับเกี่ยวกับเรื่อง ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งจะทำให้ประชาชนต่างๆเนี่ยรู้ ว่าอะไรเป็นอะไรหลายๆอย่างเลยทีเดียวครับยังมีตัวอย่างว่า ราชกิจจาต่างๆเนี่ยเราได้รู้ประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วก็รู้ข้อมูลครับในอดีตเราสามารถค้นคว้าได้เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลมากทีเดียว ซึ่ง จะเป็นข้อมูลที่นะครับเราค้นต่อไปได้ในอนาคตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอย่าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเหมือนกันนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ยกตัวอย่างนะครับราชกิจจานุเบกษาเนี่ยครับเล่มที่1แผ่นที่2เนี่ยมีประกาศครับเรื่องของเจ้าพระยายมราชครับให้ โปรดให้สั่งว่านะครับรับโปรดเกล้ามาจาก ล้นเกล้า ครับพระเจ้าอยู่หัว ก็ให้ประกาศว่า กรณีเนี่ยนะครับเป็น เกี่ยวกับเรื่อง ประเพณีโบราณเลยทีเดียวครับยาม ตรุษสงกรานต์ต่างๆเนี่ยผู้ชายเนี่ยสมัยนู้นนะครับรัชกาลที่4ครับเป็นนักเลงกันเยอะเลยทีเดียวเพราะโดยมากส่วนใหญ่จะเป็นงั้นเนี่ยครับรุ่นเก่าๆ จะต้องเป็นนักเลง มาก่อนเพราะว่าเขาเรียนวิชาอะไรกันพอสมควรแล้วครับจะต้องมีการป้องกันตัวแต่ช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาจะพากันเสพสุราเมาไม้ไปทุกหนทุกแห่งเลยแล้วก็ออกเที่ยวไปตามถนนต่างๆครับวัดวาอารามไม่ได้คำนึงถึงเลยว่าอะไรต่างแล้วก็เกิดวิวาทกัน ตีรันฟันแทงกันนะครับจาก3 วันแล้วก็เป็น4 วันเป็น5 วันเป็น6 วัน โอ้ยาวไปหมดเลยทีเดียวไม่รู้จักจบจากสิ้นแล้วก็ใช้ อะไรครับใช้คำไม่สุภาพต่างๆก็เกิดการวิวาทตีรันฟันแทงกัน ไปทั่วทั้งหมดเลยทีเดียวทั้งในพระนครก็ดีนะครับหรือในชนบทต่างๆเหลือกำลังที่ในอำเภอนะครับหรือเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่กองลาดตระเวนก็คือตำรวจแหละครับสมัยนั้นเรียกกองลาดตระเวนที่จะดูแลไปได้ในตรุษสงกรานต์เนี่ยก็เลยกำหนดเป็นข้อกำหนดว่า เจ้าบ้านต่างๆเนี่ยนะครับให้ระวัง ดูแลบ้านตัวเองไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ขึ้นมามีคนเมาสุราแล้วครับมาเอะอะต่างๆที่บ้านของเราเนี่ย เวลานั้นเลยเนี่ยนะครับถ้าเขายังเมาอยู่ ให้จับตัวเลย ให้จับตัวแล้วอาละวาดต่างเนี่ยแล้วก็ส่งมาเพื่อไม่ให้ นะครับแล้วก็ห้ามไม่ให้คนบ้านอื่นๆเนี่ยนะครับที่มาทำร้ายผู้ที่ถูกจับกุมแล้ว แล้วก็ ส่วนมากก็มีบางพวกก็มีการต่อสู้กับเจ้าบ้านเจ้าบ้านเนี่ย ถ้ามีการชกต่อยทำร้ายร่างกายกันบ้างบาดเจ็บก็ดีอะไรก็ดีเมื่อจับตัวส่งไปที่กรมพระนครบาลก็คือตำรวจครับหลังจากมีการพิสูจน์ทราบเรียบร้อยแล้วว่าคนนั้นเมาจริง ไม่ต้องตัดสินมากเลยครับเจ้าบ้านต้องเป็นฝ่ายชนะทันที แล้วก็ถ้าผู้ที่จับส่งมาครับเห็นว่า มีคนบุกรุกเข้าไปนะครับแล้วก็ส่งถ้าบุกรุกเข้าไปเนี่ยนะครับต้องสกัด ทางต่างๆ ช่วยกันแก้ไขทางแล้วก็ ส่งนะครับไปไอ้ที่เกิดวิวาทกันเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยครับ จะมีการยึดตัวประกันก็ต้องให้มาบอกกรมพระนครบาลเนี่ยครับแล้วในอำเภอเนี่ยเขาก็จะไปดูสิครับว่าคนนั้นน่ะเมาจริงไหม ที่เราล็อกตัวไว้แล้วอยู่ในบ้านเราเนี่ย ก็ต้องล็อกตัวแล้วรีบมาบอกก่อนนะครับก่อนให้สั่งเมานะเพราะสมัยนั้นมันไม่มีไอ้เครื่องวัดแอลกอฮอล์อะไรเนี่ยครับต้องมาตามตำรวจนะครับเอาไปแล้วไปดูว่าเมาจริงไหม อันนี้แหละครับเป็นการพิสูจน์กันเหมือนกันว่าคนที่อยู่ในบ้านเนี่ย ซึ่ง ทางไอ้ฝ่ายเมาเนี่ยถ้ารู้ว่าเมาปั๊บแล้วครับไอ้พวกนั้นนะถือว่าผิดเลยทีเดียวแล้วมีการประกาศมานะครับมีหมายประกาศมาเมื่อวันอาทิตย์เดือน 5ขึ้น 14 ค่ำครับปีมะเมียนพศกครับ ก็ถือว่า อันนี้แหละครับ ก็แปลกนะครับก็แปลกนะมีอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าแจ้งให้รู้แล้วครับนี่เป็นตัวอย่างอันหนึ่ง ที่อยู่ในราชกิจจาแล้วก็บันทึกเอาไว้ให้เราได้รู้ว่าประวัติศาสตร์เป็นยังไงด้วย ส่วนยังมีครับตอนนี้ราชกิจจาหลังจากที่ ได้ปีเศษนะครับก็หายไป พอ รัชกาลที่5นะครับขึ้นครองราชย์มาก็มีราชกิจจาในสมัยรัชกาลที่5ครับมีพระราชดำริขึ้นมาครับว่าให้ทำราชกิจจาต่อนะ เริ่มใหม่เลยทีเดียวในวันขึ้น2 ค่ำเดือน 4 ปีจอ จุลศักราช 1236 ครับตรงกับวันที่ 17 พฤษภาคม 2417 ด้วยเห็นว่า ในราชกิจจาเนี่ยครับจะมีประโยชน์แก่บ้านเมืองและก็ประชาชนโดยทั่วไป ซึ่ง หนังสืออันนี้นะครับออกมาแต่แล้วก็พิมพ์ที่เดิมแล้วครับหลังจากหยุดมาได้สักพักหนึ่งพิมพ์ที่ อักษรพิมพ์นะครับที่มีการพิมพ์กันออกมา ที่เดิมก็อยู่ในพระบรมราชวังแหละครับที่อันนั้นล่ะ ซึ่ง ฉบับแรกที่ออกมาเลยครับ เขาบอกว่าราชกิจจาออกมาในคราวนี้ฉบับแรกครับอันหนึ่งว่าด้วย การเลี้ยงขนมเบื้องพระสงฆ์นะครับเราอาจจะฟังแปลกๆนะครับเพราะว่าเราคนยุคปัจจุบัน แต่คนสมัยโบราณเราคงเข้าใจเขาคงต้องมีเหตุมีผลครับว่าด้วยการเลี้ยงขนมเบื้องพระสงฆ์ข้อที่สอง นะครับด้วยการเสด็จออกขุนนางครับจะต้องมีใบบอกไปเมืองอ่างทองก่อนอันนี้ไปอ่างทองจังหวัดแรกครับที่เสด็จไป เรื่องที่สามครับเรื่องพระราชพิธีตรียัมปวาย ก็คือตรียัมปวายก็โลชิงช้าแล้วครับ สี่ว่าด้วยพระราชพิธีโสกัน นะครับห้าว่าด้วยเรื่องถวายฎีกาครับหกเกี่ยวกับเรื่องข่าวกันตายต่างๆลักษณะราชกิจจานุเบกษาของรัชกาลที่5ครับมี8หน้ายก24 คูณ 30 เซนติเมตรครับด้านหน้าปกมีตราอาร์มเป็นสัญลักษณ์ ของคำว่าราชกิจจา นุเบกษาครับกรุงเทพมหานครมีอาร์มก็คือตราแผ่นดินของตำรวจนะครับเป็นตราประจำพระองค์ ซึ่งสมัยนั้นก็มีกำหนดครับจะออกสัปดาห์ละครั้งเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก4ครั้ง ขึ้น1ค่ำแรม1ค่ำขึ้น9ค่ำแรม9ค่ำ รวม1ปีนะครับก็มี48ฉบับ ซึ่ง ราชกิจจาครับเล่มที่2ก็จะออกอีกครั้งหนึ่งครับ5ปีนะแล้วก็ต้องยุติไปเมื่อ 2422 อันนี้นะครับต่อมาครับ เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2432 เนี่ย ก็กลับมาพิมพ์อีกครั้งหนึ่ง นะครับตั้งแต่นั้นแหละก็พิมพ์เรื่อยมาเรื่อยมาเรื่อยมาไม่หยุดเลยครับจนกระทั่ง ทุกราชการจนกระทั่งทุกวันนี้ ซึ่งราชกิจจานุเบกษาครับที่ออกในสมัยรัชกาลที่5ครับไม่ได้แจกนะสมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่4แจกครับแต่รัชกาลที่5เนี่ยประชาชน ส่วนใหญ่เริ่มรู้หนังสือกันมากขึ้น แล้วก็มีความรู้ไปเรียนนอกมาก็เยอะเลยทีเดียวครับ แล้วก็ผู้คนก็เริ่ม มีความคิดริเริ่มอะไรต่างๆครับแจกก็คงไม่ไหวงบประมาณแผ่นดินก็คงจะลำบาก ก็เลยจะต้องมีการจำหน่ายให้ประชาชนครับเขามีอัตราด้วยนะอัตราปีนึงเนี่ยนะครับออกทั้งหมด48ฉบับราคา8บาทสมัยนั้น8บาทเอาเรื่องเหมือนกันครับ ครึ่งปี24ฉบับ5บาท3เดือน12ฉบับ3บาท มีทั้งที่มาซื้อเองก็ได้นะครับที่โรงพิมพ์หลวงในพระบรมราชวัง หรือจะจัดส่งไปได้เพราะตอนนั้นเริ่มร.5เริ่มมีนี่แล้วครับ ไปรษณีย์แล้วไง ก็จะไปส่งตามบ้าน ต้องคิดค่าส่งครับรายปีปีละกึ่งตำลึงครึ่งปี6สลึง3เดือน1บาท เหตุผลที่ นะครับเลิกแจกจ่ายนะ มีเหมือนกันครับว่าให้เหตุผลครับในราชกิจจาตีพิมพ์ไว้เลยครับว่าตีพิมพ์หนังสือราชกิจจานุเบกษาเนี่ยครั้งนี้จะไม่แจกจ่ายเหมือนครั้งแผ่นดินสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องจากพนักงานตีพิมพ์เนี่ยนะครับหนังสือราชกิจจาเนี่ยจะมีการจำแนกจ่ายแจกเนี่ยไปผู้ที่มีความประสงค์เนี่ย คนละฉบับบ้าง2ฉบับบ้างแจกจ่ายไปเยอะๆเลยทีเดียวครับเสร็จแล้ว คนเนี่ยแทนที่จะเอาไปอ่านเปล่าครับไม่ได้เอาไปอ่านหรอกเอาไปเก็บไว้มั่งเอาไปทิ้งมั่ง ปล่อยให้ชำรุดต่างๆไม่มีเวลาครับต่างๆที่จะอ่าน ทำให้สูญเสียทรัพยากรของแผ่นดินโดยใช่เหตุ ฉะนั้น จำเป็นที่จะต้องจำหน่ายแล้วเนื่องจากว่า จะต้องมีกระดาษนะครับเป็นทุนในการพิมพ์ ซึ่งในการใช้สอยในการพิมพ์ในการต่างๆเนี่ยปีละ ไม่ใช่น้อยนะครับก็เลย เรียกปีละ8บาทครับเพื่อเป็นค่าตีพิมพ์ต่างๆฉะนั้นคนที่เอาไปเอาจะไปใช้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่เอาไปทิ้งๆขว้างๆยกตัวอย่างครับอย่าง ในปัจจุบันเนี่ย หนังสือที่เขาแจกฟรีนะครับทุกวันเลยนะครับที่เว้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยบางคนก็เอาไปครับแทนที่จะเอาไปอ่านข้างใน ก็เอาไปทิ้งๆขว้างๆมั่ง เอาไปห่อของมั่งอะไรมั่งเนี่ยครับก็จะทำให้เสียทรัพยากร ที่ผู้ที่ดำเนินการตั้งใจมาเนี่ยก็สูญเสียนะครับอันนี้ พอตอนหลังนี่นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเก็บเงินเก็บทองแล้วเมื่อเก็บเงินเก็บทองนะครับตีพิมพ์ในรัชกาลสมัยรัชกาลที่5เนี่ยครับมีทั้งข้อความ ข่าวสารต่างๆรวมไปถึงครับประกาศพระราชบัญญัติก็ดีกฎหมายต่างๆก็ดีครับข่าวในราชสำนักก็มีแล้วข่าวสงครามสมัยนั้นยังมีสงครามกันอยู่นะครับทั้งเสียดินแดน ทั้งสงครามต่างๆข่าวเกษตรกร ข่าวภูมิอากาศครับข่าวไฟไหม้บอกหมดเลยแล้วครับแม้แต่ข่าวเสด็จพระราชดำเนินประกาศ ยกเลิกการใช้เงินตราหรือประกาศแต่งตั้งเจ้านายต่างๆทุกอย่างเนี่ยครับยุคนั้น ก็ยังใช้อยู่ แม้แต่ปัจจุบันนี้ครับก็ยังใช้อยู่ครับราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับในปัจจุบันนี้ เริ่มในปัจจุบันแล้วครับจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เห็นไหมครับเป็นรูปราชกิจจาเนี่ยยังคงมีความสำคัญในหนังสือข่าวสารทางราชการเรื่อยมาจนกระทั่งทุกวันนี้ ซึ่งรูปแบบปัจจุบันนี้ครับจะเป็นตราครุฑ ซึ่งเป็นตราแผ่นดินแล้วก็จะเขียนนะครับรูปเล่มเขาก็ ปรับปรุงขึ้นมาให้แบบตามทันสมัยขึ้นมาเพราะว่าวิวัฒนาการทางด้านการพิมพ์ก็ดีนะครับการด้านการทำต่างๆนี้ก็ดี จะทำให้รูปแบบดีมากขึ้น ซึ่งหนังสือนี้นะครับในปัจจุบันนี้ ขึ้นอยู่กับสำนักงานราชกิจจานุเบกษา สำนักงานราชกิจจานุเบกษาเนี่ยนะครับอยู่ในตัว ของทำเนียบรัฐบาลครับ ขึ้นกับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีอีกส่วนหนึ่งครับ ซึ่ง สำนักงานเนี่ยครับเป็นผู้มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบจัดทำราชกิจจานุเบกษาทุกอย่างเลยครับที่ จะประกาศออกไปเนี่ย ถึงจะถ้าไม่ประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับกฎหมายต่างๆหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะไม่ครบถ้วน โดยแบ่งหนังสือนะครับออกเป็นเนื้อหาของงานเนี่ยครับแบ่งออกเป็น4ประเภท ได้แก่ประเภทพระราชกฤษฎีกา ประเภทประกาศครับเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ เรื่องของรัฐธรรมนูญทั้งหลายนะครับก็ต้องใช้นี้พระราชบัญญัติต่างๆก็ดี พระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงก็ต้องใช้ครับกฎต่างๆแม้กระทู้ถามต่างๆของวุฒิสภากระทู้ถามของสภาผู้แทนราษฎรประเภทของฐานันดรต่างๆหรือประกาศเกี่ยวกับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ พระราชทานยศของนายทหาร ยศของนายตำรวจ พระราชทานเกี่ยวกับเรื่องเหรียญตราราชการต่างๆทุกอย่างทุกประเภทเลยทีเดียวครับแม้แต่กระทั่งทั่วไปก็ดี อันนี้ครับซึ่ง จะเป็นหน้าที่รับผิดชอบของ สำนักงานราชกิจจานุเบกษาเป็นผู้ดำเนินการ และก็รวบรวมข้อมูลต่างๆแล้วจะต้องเก็บบันทึกไว้ครับ อะไรต่างๆนี่จะต้องเก็บหมดเลยทีเดียว ฉะนั้นความสำคัญครับของราชกิจจานุเบกษาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะว่าเป็นหนังสือข่าวสารเล่มแรกครับ ของสยามประเทศหรือประเทศไทยในปัจจุบันเพราะเราเปลี่ยนมาเป็น ประเทศไทยสมัยรัชกาลที่ 6 และก็เป็นสิ่งพิมพ์ ที่มีค่าทีเดียวครับประเภท วารสารนะครับประเภทวารสารฉบับแรกของรัฐบาลไทย ถือว่าเป็น อันแรกเลยทีเดียวแล้วก็สำคัญครับราชกิจจานุเบกษาเนี่ยจึงถือว่าเป็นเอกสาร สำคัญ ของทางราชการ ที่เป็นหลักฐานสำคัญครับทางด้านประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ตั้งแต่ยุคสยามประเทศมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ในทุกๆด้านเลยทีเดียวแม้แต่ด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง ประเพณีต่างๆครับก็จะต้องมีประกาศมีอะไรออกมา แม้แต่วัฒนธรรม ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างเนี่ย ต้องออกมาจากราชกิจจานุเบกษาก่อนเท่านั้นเองถึงจะ ใช้ได้ ซึ่งถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าเลยทีเดียวครับทางประวัติศาสตร์ของชาติไทย จนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับยันอนาคตเลยทีเดียวซึ่ง พวกเรานะครับคงจะหาอ่านได้ครับเดี๋ยวนี้ราชกิจจานุเบกษาเนี่ย ก็พอมีครับ ก็จะมีแถวตรงข้ามกับ พระบรมราชวังครับติดกับไปรษณีย์ครับอันนั้นก็ได้ครับมีซื้อส่วนใหญ่เนี่ย หน่วยงานต่างๆหรือผู้ที่รับราชการก็ดีครับจะต้อง ครับไปหาไว้โดยเฉพาะนักกฎหมายจะต้องดูอะไรต่างๆเนี่ยครับซึ่งจะเป็นประโยชน์มากทีเดียว ที่จะทำ กิจกรรมต่างๆเราจะได้นะครับมีความรู้อันนี้เราก็ลงรู้หลายเรื่องแล้วนะครับสรุปแล้วเรารู้หลายเรื่องแล้วว่า ครับ ทางด้านนี้ว่ามีอะไรบ้างตีฆ้องร้องเป่าเราก็รู้แล้ว อะไรต่างๆเนี่ยนะครับประเพณีอะไรต่างๆเนี่ยเรารู้หลายๆอย่างนะครับจาก เรื่องราวต่างๆเนี่ยเราคงจะได้เล่าให้ลูกหลานฟังแล้วก็เก็บข้อมูลส่วนท่านใดที่จะติดตามต่อนะครับ ไม่ทันก็ไปดูที่ Facebook ได้ครับสักค่ำๆนี้ก็ลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วทั้งหมด ซึ่ง จะเป็นประโยชน์กับพวกที่สนใจนะครับทางด้าน เอกสารโบราณหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ยจะได้รู้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ของทุกคนโดยเฉพาะอนุชนรุ่นหลังครับจะเก็บไว้และจะค้นหาอ่านได้ตลอดเวลา ครับคงมีเรื่องคุยเท่านี้ครับขอบคุณครับผม73ครับ